สนับสนุนโดย Hilux Revo GR Sport ใหม่
Your ultimate ambition.
ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ
โกโก้ออนไมล์ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณ
นิสิตเซรั่มงานวิจัยเกลือฮิมาลายัน หน้านุ่มดูใส ใครๆก็ทัก
เซรั่มนิสิตของเราค่ะ ได้รับรางวัล The Best Seller นวัตกรรมของเราสกัดจากเกลือมาเป็นเซรั่มทำให้บำรุงผิวหน้าซึมซับได้เร็ว ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ คุณต้องลองใช้ค่ะ
ลมความเอามาต่อตอนที่น้องคอยอยู่ที่ห้องมองเก่า หากถูกตัดสะบันตอนอายสตันหักน้องเลยปวดร้าว ยื้อรังอายเท่าใดก็คงบ่ได้เป็นคนในใจเจ้า อายแค่นอนน้องให้เสียใจดิ้นทุรนทุรายใส่ขี้เท่า บ่มีภัยรักษาได้ ปล่อยให้มันตายติดบาดทะยักเรือน้องเขาบ่ต้องแค่ต้องสนหากว่าอายไปกับเขาแต่น้องกลายเป็นผู้สาวเก่าก็ไปโลดซา ขอตัวก่อนได้ ขอเวลาไปให้จักคราวคันอยู่ต่อไปคงปวดร้าวเขาสิว่าน้องหน้าด้านเกินไป อยู่เพียงลำพังใจก็จังมาสัวคักหลายเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดบ่ได้ คืนอยู่ต่อไป ขอตัวก่อนได้ ขอเวลาไปให้จักคราวคันอยู่ต่อไปคงปวดร้าวเขาสิว่าน้องหน้าด้านเกินไป อยู่เพียงลำพังใจก็จังมาสัวคักหลายเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดบ่ได้ คืนอยู่ต่อไป น้องก็ย้านใจเจ็บคันอยู่ต่อไป น้องก็ย้านใจ เจ็บ
นี่สวัสดีครับน้องนิว
โอ้ น้องซีย่านใจเจ็บ
นี
ใช่
แปล่ว่า
ค่ะ น้องกลัวใจจะเจ็บอะไรอย่างนี้ค่ะโดนทิ้ง
น้องกลัวจะเจ็บแนะนำตัวหน่อยดีไหม
เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะน้องนิวระมนจากค่าย PJ Music ค่ะ
ให้น้อง
ยื นไหม
ยืนตรงนี้ดีกว่าขยับมานิดนึง
ไม่เหมือนพอยืนคุยกับเราเหมือน
ตัวเล็กนิดเดียว
ใช่ขึ้น
ตัวเล็กนิดเดียว
ขึ้นบนแท่นเลยแท่นประจำตำแหน่ง
บนแท่นเลยขึ้นบนแท่น
<laughs> สูงขึ้นมาเลยทีเดียว
สูงขึ้นมา
ไม่เขาเป็น
แน่
เลยนะ คะ
size mini ไงอย่าง
ใช่
ค่ะ
ที่บอกไป
รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้มาเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งครับ
รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะที่ได้มาร่วมรายการนะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนด้วยนะคะที่ให้โอกาสน้องนิวได้มานะคะ
ครับ นี
อ๋อ
่ นะครับเห็นบอกว่าเพลงเมื่อสักครู่นี้รู้สึกเป็นเพลงชื่อเพลงอะไรนะฮะ
ค่ะ เพียงลำพังค่ะใช่ค่ะ
เพียงลำพังเป็นแนวเพลงแบบเศร้าๆ
แต่แบบเศร้าเนาะแบบว่าแต่เสียงไม่เหมือนตัวนะ
ใช่ค่ะเศร้า
ยากไหมยากไหม
เสียงใหญ่
ๆนะคะ
ยากไหมเพลงนี้
ยากมากเลยค่ะเพลงนี้ใช้เวลานานมากเลยค่ะอยู่
โอ้ในการ
ใค
ในห้องอัด
เข้าอัด
ใช่ค่ะ
รเรียบเรียงให้
เรียบเรียงเพลงนี้นะคะก็อาจารย์เอ็มนาโนเลยนะคะเรียบเรียงดนตรีผลงานเพลงนี้ค่ะ
อ๋อเขาดังเนี่ยอาจารย์เอ็มนาโน
ค่ะ
ดูแลให้เลยนะครับ
ใช่
แล้วก็มี PR สุดหล่อ
ค่ะ ค่ะ
มาดูแล <laughs> พี่
พี่อีท
เจมิวสิกพี่จี๊ดนะครับผม
อ่ะขึ้น CG ให้หน่อย
ค่ะ
นี
อ่
เดี๋ยวขึ้นให้เลย
ว่า
า
ติดต่องาน ติดต่อ PJ Music ได้ที่นี่ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะติดต่องานได้ที่เบอร์โทร
หมายเลขครับหมายเลข
0655791971 ได้เลยนะคะ
เรียกใช้ได้ว่างตลอด
ได้
ใช่เสียง
ค่ะ
ถึงไม่
ดีมาก
ไปได้ทุกงาน
ว่าง ก็จะจัดงานให้ว่าง
ใช่ค่ะ <laughs> จัดช่วงนี้ก็ว่าง
<laughs> จัดตารางคิวให้ว่างทันทีเลย
ครับ
ยาวเลยนะคะเดือนนี้ติดต่อได้เลยนะคะ
อ๋อ ยังมีคิวอยู่
ยังมีคิวอยู่
ใช่ค่ะยังมีคิว
เดือนนี้ยังมีคิวอยู่ก็โทรมาแล้วกันที่ 065-579-1971
ค่ะ579 ใช่
ติดต่อคุณอีทเลยหรือติดต่อทาง
ค่ะ ติดต่อของบอสเจี๊ยบได้
พีเจ
บอส
เลยค่ะ
บอสเจี๊ยบวันนี้บอส
เจี๊ยบ
ใช่
ก็มาให้
วันนี้บอสเจี๊ยบก็อยู่
ค่ะ
กำลังใจ
วันนี้บอสก็มาด้วยค่ะ
วันนี้บอสเจี๊ยบก็มา โทรคุยกับบอสเจี๊ยบนะ
ใช่ค่ะ
บอสเจี๊ยบสวยนะ
นี่เพียงลำพังถามถึงบทเพลงนิดนึงนะครับผมออกไปแล้วประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างกับซิงเกิลนี้ที่เป็นซิงเกิลที่สร้างชื่อเสียงให้กับน้องครับ
<laughs> ค่ะ รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะที่ผลกระแสตอบรับได้ดีมากเลยนะคะผลงานเพลงนี้ก็อยากจะฝากพี่ๆทุกท่านด้วยแล้วกันนะคะเป็นกำลังใจให้น้องนิวด้วยนะคะศิลปินตัวน้อยๆตัวนี้นะคะขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆทุกท่านด้วยแล้วกันนะคะกับซิงเกิลแรกเพียงลำพังนะคะ
บอสเจี๊ยบบอกเราว่าตอนที่อยู่ในห้องแต่งตัวบอสเจี๊ยบบอกว่าเอาเลยนะงานบวชงานบุญงานวัดงานวางานโกนจุกงานโกนผมไปเรียกใช้ได้เลย
ว่า เรียกใช้ได้เลย
ไปได้
ราคาประทับใจมากๆราคา
ใช่
<laughs> ค่ะ
ไม่แพงแล้วก็ได้ศิลปินคุณภาพไปด้วย
ไม่แพง ทีมข่าวแอบกระซิบมาด้วยว่าหน้าเวทีนี่น้องแบบโหสนุกสนานใช่ไหม่
ใช ค่ะ
กำลังเป็นกระแสอยู่ในโลกโซเชียลด้วย
ค่ะ
ตอนนี้เป็นกระแสดีตอนนี้กำลังดังอ่ะถ้าใครไม่รีบซื้อคิวนะแล้วจะบอกว่าจะเสียใจนะ
นี่ นี่แล้วในมือพี่ใหม่ครับ
วันนี้เรามีของที่ระลึกนะครับจากททบ 5เรามอบให้ครับเป็นสิ่งของที่ระลึกเมื่อไหร่ที่จะดื่มน้ำหรืออะไรก็จะเห็นเรา
ค่ะ
ชื่นใจ
ทุกทีชื่นใจททบ 5 กดหมายเลข5นะจ๊ะ
ค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ะ
ให้ประสบความสำเร็จนะครับโด่งดังมีชื่อเสียง
ขอบคุณค่ะ
แบบนี้ตลอดไปนะฮะอ่ะขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยครับ Hilux Revo GR Sport ใหม่ Race Your Ultimate Ambition แล้วก็ GoGo On My จากธรรมชาติสู่ชีวาคุณครับ
ครับขอบคุณนิสิตเซรั่มครับหน้านุ่มดูใสใครๆก็ทักรวมไปถึงเสื้อผ้าสวยๆจากจอยสตูดิโอแล้วก็ขอบคุณบ้านไทยลูกทุ่งดนตรีสนุกจังหวะโดนใจและที่สำคัญครับขอบคุณ Cat Organizer
ใช่แล้ว
ที่ร่วมสร้างสีสันคอนเสิร์ตลูกทุ่งประเทศไทย
ติดต่ออยากจะแบบว่าจัดงานอีเวนต์ organizer ต่างๆ หมายเลขโทรศัพท์ฝากประชาสัมพันธ์หน่อย
025664444 ครับรวมไปถึงติดต่องานใดๆไม่ว่าจะขอศิลปินเข้ามาร่วมงานก็
นี่
025664444 ซื้อสปอนเซอร์ก็ที่เบอร์เดียวนี้แหละครับโทรได้ตลอดเลย
ใช่แล้วนะครับได้ตลอดเวลาเลยเนาะ24 ชั่วโมงเนาะ
24 ชั่วโมงครับมีคนรับสายตลอดครับ
ครับ เอาละเวลาหมดเวลาแล้ว เราทั้ง 3 คนพร้อมทีมงานเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่ง ลาคุณผู้ชมไปก่อน เดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันเวลาเดิมนะครับ
ครับผม
วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
สวัสดีค่ะ
ับ